เฮียยุทธแถมโปรโมชั่นผ่อนปีหน้านะครับ หรือจะผ่อนเดือนละ สามพัน บาทนะครับเฮียยุทธกำลังเปิดดูรถไอ้มิราจนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เพื่อนๆดูแล้วสวยมากเลยนะครับ รถกิ๊บเลยนะครับนี่ครับรุ่นนี้สีนี้เป็นสี อ่าเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีออกเหลืองนะครับ เป็นสีพิเศษ ใครชอบสีพิเศษ อ่า คันนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว แล้วเฮียยุทธแถมโปรโมชั่นผ่อนปีหน้านะครับ หรือจะผ่อนเดือนละ สามพัน บาทนะครับ แล้วคันนี้เหมาะสมเหมาะสมที่พี่ผู้หญิงขับนะครับ แล้วก็ให้ซื้อให้ลูกก็ได้นะครับ คันนี้มันมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเยอะนะครับ อย่างเช่นลูกค้าจะได้ใบขับขี่ฟรีถ้าไม่มีใบขับขี่นะครับ แล้วลูกค้าก็ได้ช่วยผ่อนนะครับ เริ่มต้นที่ สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวลองมาดูปรึกษากันว่าจะไป ในแคมเปญตัวไหนได้บ้างนะครับ เริ่มต้นจากลูกค้า ทักเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งโปรไฟล์ลูกค้าแล้วอยากได้รถ ประมาณไหนนะครับ ถ้ารถคันเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้ขับแล้วจอดง่ายสบายก็เชิญนะครับเฮียยุทธรออยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย สี่สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว